ตอนนี้เรากำลังจะไปให้อาหารช้างนะคะทุกคน นี่เรามากับสาว <laughs> พูดไทยได้นิดหน่อยนะว่า เราจะไปให้อาหารช้างกันค่ะ นี่เราเตรียมกล้วยไปให้ช้าง
เอ้ยรอเอาทีละหลายลูกเลยเหรอ
เออค่ะเขาเขาชอบกินหลายลูก แม่น้อยจะอันนี้นิดนึงเขากินเยอะนิดนึงอ่ะ
เก่งมากเลย
นี่
เอารอก่อน
รอก่อนค่ะจ้ะ
ค่ะ
<laughs> นี่
เก่งเก่งมากเลย
จับแม่ได้นะคะ นี่แม่น้อยอายุห้าสิบสี่ค่ะ
พอพอพอก่อนเอา
<laughs>
พี่ก่อนเอาเอาอีกเออ
เป็นคุณแม่น้อยค่ะจ้ะ
อ่ะไม่
นี่
เอาตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ให้แม่ภูเขาหน่อยก็ได้นะคะ
อีกตะกร้าหนึ่ง
อ๋อได้เลยค่ะ
เอาคนละตะกร้า
คนละตะกร้าเนาะ
ไปข้างนี้ได้ไหม
<laughs> จับได้ค่ะ เข้าไปใกล้ๆได้เลยค่ะ เข้าไปใกล้ๆได้เลย ใกล้ๆได้เลยไม่เป็นไร เข้าไปจับหน้าแม่ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ จับได้จับได้จับได้ค่ะ เข้าไปเลยไม่ต้องกลัว
อีกอันนึง one more
นี่ <laughs> นี่เข้าไปหาได้เลยค่ะ
หมดแล้ว
ใช่เลย จับได้เลยค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วโบเบ๋
จ้ะ
ไวมาก
แม่ภูเขาเขาจะเขาจะเอ่อ
แม่ภูเขา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะงวงเขาจะสั้นนิดนึงค่ะ เขาก็เลยกินเร็วนิดนึงค่ะ
เก่งจังเลย
นี่ กินทีละลูกได้เลยอ่ะ
ไปตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ไปตรงข้างได้ค่ะ มามาข้างนี้ก็ได้นะคะ นี่ได้เลยค่ะ <laughs>
ไวมาก
ไวมากเลยกินเก่งมาก
แม่ภูเขาเรากันได้ไหมเรากันได้ไหม
แม่ภูเขารอก่อนแม่เออ รอแป๊บหนึ่ง
เรากันได้ไหม
เออ <laughs> จับได้นะคะ
เก่งมากเลย ไม่เคี้ยวเลยเหรอ
อม อมไว้
อมไว้ อมไว้เคี้ยวทีเดียว
เต็มกระพุ้งแก้มแล้ว
โอ้ โอ้ย โอ้ยมาเอาเอาให้ไว เอา เอา ไวมาก เอา เอา โอ้โห ไม่ เต็มอันนี้เลยอ่ะ
เต็มแก้มเลยนะคะ
อ่าอันสุดท้ายอ่า
<laughs>
หมดแล้วลูกหมดแล้ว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 ค่ะ สาวเก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลย หมดแล้วค่ะ